สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็มีรถของ Majorette นะครับ เป็นเจ้ารถตู้ไปรษณีย์นี่เห็นไหมชืบปึ๊บนี่ครับ ไปรษณีย์ไทยนะครับ Thailand Post เนาะนี่ครับเป็นเจ้ารถตู้ Hiace ของ Majorette นะครับอ่ะมาดูกัน ชืบชืบชืบแกะออกมา เออนี่ นี่นะครับก็คือเจ้ารถตู้ไปรษณีย์ไทยนะครับอ้าวมา นี่ครับ Majorette นะครับ อ่า Toyota Hiace Make in Thailand นะครับสเกลก็หนึ่งต่อหกสิบเก้านะ คันนี้เป็นท้องพลาสติกนะครับมีหมุดย้ำหนึ่งตำแหน่งด้านหน้า นี่ครับตัวรถก็จะมาด้วยสีขาวแดงนะครับ อ่าตรงประตูห้องคนขับนะครับก็จะมีเขียนคำว่าไปรษณีย์ เห็นไหม เออ ด้านหน้ารถนะครับก็จะมีเขียนว่าขนส่งไปรษณีย์นะครับแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับไฟหน้าก็จะเป็นพลาสติกใสสีดำๆนะ กระจกรถนะครับก็จะเป็นสีดำเลยทึบๆนะโหรถไปรษณีย์ทำไมกระจกมันดุอย่างนี้เนาะ แหม เท่ๆนะครับเออตัวรถนะครับก็จะเป็นรถตู้ทึบนะครับหลังคาสูงนะเนี่ยตู้ทึบหมดเลยนะครับ เอ่อตัวล้อเป็นล้อพลาสติก ลายสีโครเมียมนะครับลายก้านๆนะ เสียดายนะครับตรงนี้น่าจะมี decal อะไรแบบ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยอีกสักหน่อยเนาะสวยงามเลยนะครับมีอยู่เล็กๆตรงแค่ประตูห้องโดยสารห้องคนขับแค่นั้นเองนะน่าเสียดายไปหน่อยนะครับหลังคาก็เรียบๆนะ ด้านท้ายด้านท้าย ด้านท้ายนะครับก็มีโลโก้ไปรษณีย์นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือคำว่าไปรษณีย์ไทยนะครับนี่มีโลโก้โตโยต้านะแล้วก็โตโยต้าอะไรเนี่ย Hiace นี่ไฟท้ายก็จะเป็นสีแดงนะครับไม่รู้ว่าสีไฟท้ายหรือสีรถเลยนะกลืนกันไปหมดเลยนะครับคันนี้ อ่า คลิปนี้นะครับก็เอารถเหล็กนะครับของ Majorette นะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับซีรีส์ไปรษณีย์ไทยมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับไปหาซื้อได้ในเซเว่นแล้วนะครับทุกวันนี้เนาะอ่าถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ